โอเคนะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเรา O0 Channel วันนี้เป็นคลิป battle ของ Retro Fight นะเป็น
Yeah
Raging Form อีกแล้วนะครับกับนารุคามิสาย Resident ครับ
ใช่
แต่ตอนเริ่มมันไม่ใช่ Resident เอ้ยไม่ใช่ Eraser ครับ
ใช้แบบมึนๆหน่อยนะ
เอ้ยมันคนเล่นมันเล่นไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็นนะไม่อยากเป็นหรอกเล่นอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ คุณเล่นไม่เป็นนะครับ
ไม่ใช่แนวทางกูเลย มาห้ามกัน หนึ่ง เปลี่ยนสองจั่วสอง
คุณนะแค่ไม่เข้าถึงอีเลเซ
มีเข้าถึง
อร์เลยอัศนีข้างไง
ไม่ไหวไม่ใช่แนวทางของกู
มันคือสายฟ้าเว้ย อย่าหวังจะได้รีเจียน
เอ้ยไม่รีอยู่แล้ว
อย่าหวังได้รีเจียน
ไม่น่าถึงกับรีหรอกนะ
นายก่อนเลย
ไม่เถิน ไล่อย่าพึ่ง ดูไปเลยคอเลสเปิด เฮ้ย โอ้โห มาถึงของวันเลยอ่ะ จบแหละ
สตาร์อันโดร ไลโด
อ๋อ
บูทแอทแทคที่แวนการ์ด
ปล่อย
เช็คบัต
ได้แมท
จบเทิร์น
มาเดินจั่วสแตน อ่ะอะไร เอ้าเล็ด เฮ้ยมีเหรอ ไม่มีว่ะ พลังให้มันการ2,000สกิล พัตบัสเอาเข้าโซ่ เปิด เฮ้ยเหี้ยเป็นห้าเลยว่ะสัตว์ เอาละเริ่มแล้วกู
เริ่มเสร็จดิ้งเลยเนี่ย
เริ่มหลอน ไม่มี ไอ้จาร่าอีกแล้ว
ไม่มีก็ร้องไห้ไปนะน้อง
เอ้ย แย่ คอทีแวน
โนกาโดแดเมจโห
ทีแวน
แต่ถามอีกแล้วมันก็ดูโง่เนาะ มิด
ติ๊ก สุดละ
สตาร์ดูดอ ให้เล่นกับอินเลเซอร์ยังไงวะ ไล่ ขอ ตีค่ะ
เท่าไหร่
9,000 เอ้ย 11,000นี่หว่า
เออใช่ การ5,000
14,000วันฮิตมีเด็ก
มันสี่เหรอ อันนี้มึงเลือกหรือมึงกูเลือกนะ
ใครเลือกวะ คู่แข่งเลือกที่ไทย
กูแข่งเลือกทายใช่ปะ ปล่อยก็ได้
เช็คดอพลังแวนจั่ว
ได้ไหม คิดที่เขา
คอร์บัสตายหนึ่งตัว
เอาไว้
จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว เยี่ยมเยี่ยมไปเลย เอ้าไล่ ดูไปเลยคอ สกิล
ผลเบรกสินะ
เออ นี่มานี่
เขาไม่ผลเบรกวะเขาก๊อปวะ
สกิล
เขาลูกพี่ก๊อปวะ
กอบหน้าเหมือน อันนี้ อ่ะ ขึ้นมือ แล้วก็คอ กดเบรก ตีแวน
เท่าไหร่
14,000
ฮะ
ใช่14,000นี่8,000
อ๋อ โนการ์ดปล่อยดาเมจบอท
16,000
ปล่อย ขี้
ตีแวนนี่แหละ
ทูได้
ทิกเกอร์ ฮีน
หินไม่ได้
ไม่ได้ด้วย สกิลแวนการ์ดเรียกเบรก ไม่ได้มาเสกมานี่ใช่ไหม ไม่นี้ ไม่นี้
ไม่มีเทคเคาน์เตอร์เบสที่นั่นเลย <laughs> มันต้องเสียบนเบรกไว้อยู่บอร์ดแต่ตัวนี้แล้วมึงเนี่ย
สแตน เอาไร ดิ
โนกาโด
บวก 10,000
โนกาโด
ทิกเกอร์
ดาเมจเช็คบอร์ด
จบ
ถึงเวลาล่างตาฉันจะขึ้นมาแล้วสินะ
ไม่มูแล้ววะ
สตาร์แอนด์ดรอ จะลุกขึ้นมาร่างตามฉันเลย อีเลเซอร์กันเลสบัตเตอร์ดราก้อน
เนี่ยดามแกกูเล่นไม่ขึ้นเงี้ยไอ้เฮียเนี่ยไม่ขึ้นคืออีตัวหนึ่ง
ตรงเนี้ย ขอ หรือว่า
กูรับมึงง่ายตัวนั้นอ่ะ
สกิลกันเลสบัตเตอร์ ลิมิเบรกเคาน์เตอร์บัตอีเลเซอร์2ใบรีทายแถวหลังคู่แข่ง
เอาไปเลย
จากนั้นบวก 3,000 บวก1ที่ข้อ สกิลการ์ดแบบนี้เห็นการ์ดตกลง drop zone จากช่อง rear guard สามารถเปิดดู3ใบจากกองการ์ดค้นหาอีเลเซอร์ไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วก็เอาไปเนี่ยกลับเข้ากล่อง ไปโซเลน
อ๋อฮะ
โอเคครับ เล็กขอลุมหนึ่ง
ไปเนาะ อือฮึ
ขอ11,000มันก็
นี่อะไร14,000ป่ะ
ใช่14,000
11,000 หนึ่งเนาะ กะ
14,000แวนการ์ด2คลิก
ปล่อย
ทวินไดเฟอร์เช็คคีแวนพลังข้าง
เชี่ยมกวะ โอ้ย สักอย่างไอ้
สามชิเลยนะ
แม่งเอ้ย
ตีแวน14,000
มันสี่ กัด
ก็เถิด
จั่ว แม่เย็ด คอ คอ
เฮ้ยคอมโบเลยจริงว่ะ
คอ
เอาเลยว่ะคอมโบใหญ่เลยว่ะ
ไม่ใหญ่ มีแค่นี้ ข้าง
ข้างไหน
เนี่ย
อีกข้างนั้นด้วย
ไม่เอาไปเนี่ยไป
สิบมันคงไม้ไม่ถึงห้าช้าไป
ไม่เกียดละ ตีแวน6
พีจี
ทิกเกอร์ คีตัดสกิลวัน
อืม
แตก สกิลไม่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวอะไรกัน ไอ้ รัฐบาลหนึ่งใบ
อืม
เรียกมา เนี่ยสกิล คาตาบาส กับหน้าเหมือนแวน
อืม
ถ้ามีนะ เหมือนไว้ โอเค อ่ะ ขึ้นมือเนาะ
อืม
10,000
อืม
ไปตีรอบ
พีจี
ตัด
เขาจะชาร์จ
ทิกเกอร์
เยอะ
จบ
สตาร์ทแอนด์ดรอ ขอสรุปละ ขอ เอสขอลุมหนึ่ง
อ่ะ
ก็เลยบัตเตอร์ไม่มีทิกเฮ้ยมีนี่หว่า
คืออะไรวะ
มันห้าแรมไม่ได้หว่า
ใช่
ไม่เอา รีทอย
โอ้ย
บวก3,000บวกขี ตีวัน 14,000
14,000
พีจี14,000ไม่ต้องพีจี
เพื่อเสียงมันดีวะ
สองขีเลยนะเว้ย
พีจีก็พีจีก็ได้เอาทิ้ง
เจ๊นะ
อ่ะฮะ
ฟืด ขี้พลังข้าง
ชี้ด้วยสัตว์
เซคัน
นี่เหลือวันหมื่นเนี่ย
16,000สองขีขอหมื่น
16,000เหรอกะ
16,000
กะ
จบ
จั่ว เชี่ย ขอ เอฟเฟกต์ คาร์บาส ทิ้ง จั่ว จั่ว
เฮ้ยมันเป็นเลจิงตัวหนึ่งใช่ไหม กินไม่ได้ แค่นี้แหละเลจิงได้นะพ่ายแพ้การโดนรีทายยังไงล่ะ ไอ้ทำไมในนี้มันได้โม้จังวะ
ก็ว่า
สงสัยโอเวอร์ลอดไม่เลือกกูจริงๆว่ะ
แม่งเริ่มเป็นโม้แล้วเนี่ยกูเนี่ย ไม่เหลือกี่ใบนะ
สามใบ
สัตว์
หุ้ยเราจอฟอร์ว่ะ รับไปแดม
อย่างนี้ก็หมดเลยดีกว่า
เฮ้ยตีเหมือนไม่เข้านะ
เอาเว้นเปรียบก่อนก็ได้
เพอร์เฟกต์ เคาน์เตอร์ชาร์จ
อือฮึ ทิกเกอร์ ฮีน
ยิงได้ด้วย
หนึ่งใบ
พลังไง
นี่หมด เป็นหนึ่งใบ
อุ้ยยิงสองใบว่ะ
ได้ปะ
เออ
ได้ด้วยเยอะ
พลังไหน
นี่ แหมไอ้ที่น้อยวะเปลี่ยนใจให้นี่ก็ได้เดี๋ยวนะ เนี่ยเป็นหมื่นเลย ตี ไม่เอาตีก่อน
ที่ไหนหมื่นเดียวนะ
นั่นอยู่ตีนี่
มันตายไหม
ตีแวน
ปล่อย ดาเมจเช็คบอ
จบ
ไม่ยาว
สองใบ
ยิงสองใบ
เออ
สแตนอ่าน draw นี่
คือปวดหัว
คิดแป๊บนึง
ใหญ่ขึ้นที่หายไปนั้นอ่ะตอนนั้น เขาหวังตัวไร
มันดีไทย อ๋อไอตัวนั้นน่ะนะ
ที่สามนั่นไง ลีเจียนอ่ะ
อ๋อมันได้ดีไทยแถวหลังว่ะดีไทย อ๋อตัวเอง ของ สกิลกาเลตเตอร์ ลิทอย
มันนี่เหรอ
กันสิ
ไม่ดีเลย
บวก3,000ลิเบะบวก3,000บวก1ขีด สกิล เปิด3ใบ อีเลเซอร์ขึ้นมือ
อือฮึ
และสแตนดู
อืม
มันต้องวัดใจว่ะ
นั่นแหละ
โอ้ตีแวนเลย ตีแวนการ์ด
เท่าไหร่
19,000 2คลิก
19,000 9ได้ไหม โอเค เหี้ยปักใจกูมากเลย
เป็นไงกันเหล็กโหด
กูปล่อย
ใช่ไหม
เออ
ชี้เดียวตาย
เออแล้วแหละ ขี้กระต่ายสัตว์
เอาพีจีอยู่นี่วะ
ลืมไหม
ตื่นเต้นไง
เออ
ฉันเชื่อว่าในคีจะเลือกหาฉัน
เออมาเดี๋ยว
ได้ดูเช็คได้ที่ก็เช็คหิน
ไอ้เหี้ยฮีนสัตว์
อะไรกัน
น่าฮีนเลยนะเว้ย
หิน เช็คกันเช็คอุบอด
บาน เอาไว้สองได้
สองขี้เหรอ
ไม่มีเหี้ยเลย อ่ะ
ทำไมกูไม่ให้อย่างละข้างวะมันก็กาดหมื่นเหมือนกัน นี่หว่า
รู้ปะล่ะ
กูลืม 16,000ขอหมื่นไอ้เหี้ยกูให้ที่ผิดแล้ว
การ์ด
16,000
การ์ด
จบไอ้เหี้ยจริงๆกูให้ที่ลูกนี้มันตีเข้า
ใช่ไง โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเจ็บ
ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
จริงเหรอ
ขอ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีแบบวะหมดแล้วเนี่ย นี่หมดแล้วไอ้สัตว์
สามตัวครบเป๊ะ
เออเดี๋ยวอย่าลีนี่เข้าไปได้จริงๆ
ๆเออ
ทำไมได้ไงเอาแวนตี มันหนึ่งแล้วเงาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
บ้านต่อหมู่พลังวะ
เอา
เอา
6,000
เออ ไอ้เหี้ยกูให้ที่ผิดเหมือนมึงเลยไอ้สัสตอนเนี้ย
ตีแวน
6,000เลยวะ
ได้สองครั้งไง
ใจสั่นสั่นหมดเลย
16,000 เอ้ย17,000 17,000บอ
เข้า
นี่ก็ ให้เขาเรียนหน่อยลูก
เฮ้ย
เอ
นี่ไงตอนนี้มึงถามมา
อ จบแล้วแหละ16,000แวน
5,000
ที่ข้าง
ข้างไหน
จบ แตก ใช่แม่งวัดกันใบต่อใบ
สแตนแอนด์เออใช่วัดคีย์ไปต่อไป มันเท่าไหร่วะ
สองใบเนี่ย
สวย ตีมัน
เท่าไหร่
มันจะเป็น11,000ใช่ไหม
ไป
สกิลโอ้เดี๋ยว
มึงก็รู้มือกูเป็นยังไง
เฮ้ยอัศนีข้างก่อนเฮียใจเย็นโซบะอีก3,000โอ้โหกันเล็ดกูได้คีย์ฟรีเลยนะ
เออ แตก
แต่ ได้บอกอีเลเซอร์ไม่เก่ง
ไม่ไหวไม่ไหวเลย
ได้บอกอีเลเซอร์ไม่เก่งว่ะ
โอ้มันเก่งกับแค่นี้อ่ะ
เออ เก่งอะไรมึงไปไต่ใครไม่รู้เปล่า
อ่ะ ไม่รู้ว่าครั้งไม่รู้มันไงไม่รู้
มันได้บอร์ดไง <laughs> มันได้บอร์ดมันรู้สึกอย่างนั้นนะ
เหี้ย
เอ๊ะไปต่ออีกแมตช์ไหม
ก็ได้ปะ
ดูก่อนว่าอีกแมตช์ไหวไหมอีกแมตช์ไหวอยู่
การไม่ค่อยขึ้นมือกูด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ดูดิกูเล่นเลสแลนแต่กูยิงกันเลดอะคิดว่าไงวะ <laughs> กูว่ากันเลดมึงบอกที่ง่ายกว่า
เมื่อกี้เดี๋ยวกูได้ขี้ก็จบไปแล้วอ่ะแม่จะได้
มันวัดแวนใบต่อใบเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ใช่ไง
มึงว่าได้คีย์ก็จบอะมึงได้คีย์ก็จบอะ
นั่นแหละไว้ต่อไป
ถ้ากูให้มันหลังข้างจริงๆก็จบได้เชีย
ไม่ให้เอง
เออมันจะได้การ์ดไปนี้แล้วตี11เข้าอะ
นั่นแหละ
โถ่ลืม พลาดเอง อ่ะ4
กูแตกอยู่เดียว
1ก่อนอีกแก โอ้โห
โอ้ยแต่ละใบ
โอ้โหโอ้โหเก็บ3
เป็นหนึ่งก็ว่า
โอ้ไม่ต่างยังไม่เก็บ คนข้างล่างเราทำอะไรวะ
ไม่รู้ปุ๊บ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 อะไร
แซนแอนดอ
อ้าวลืมจั่ว โอ้ แย่
ไล่ผ่านกูไม่ต่างกับมึงเลย
เถินจั่ว อ้าวอะไร อย่าพึ่ง
เปิดหาแต่หมอมันเลยว่ะ
มาตรงนี้ขอมาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยมันเอาเลยว่ะ
เท่ๆไงเท่ๆไง
4,000เนี่ยนะ
เออ ขอ
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นเลยกูอยู่วะพี่เล็กที่หายสัส อันนี้แหละสกิล เลส เปิดฮะ ไม่มีร้านนี้
อ๋อมันมาตีนี่ว่ะ มันคิดแล้วใช่ไหมมันจะไม่เจอนะ
โอ้ อ่ะ6,000
5,000มัน
เอาเต้
โนการ์ด
ทิกเกอร์ขีดเข้า
ดาเมจอ้อเลสเลน ดาเมจอ้อ
จบแล้ว
จัว ไล่ ข้อซาทุล่า
โอ้ย
ข้อ
เล่นใหญ่กันที่
ซาทุล่าโจมตีมันก่อนบวก3,000 16,000ฮิมีเทค
17,000
ตีข้าง
เอาไว้
เช็คบัตร
เอื้อ
ตีวันหนึ่งอย่าง
เท่าไหร่นะ9,000
อ่าฮะ
ไหวกันละ โอ้ยไม่น่าปล่อย
จบเทิร์น โอ้ยตัวนั้นมัน
ตัว
ตัวใหญ่ตัวรวมมาเลยนี่หว่า
เอาไร
เลยดีกว่า
เหลืออีกสิ
เออ
หาก่อน
ไม่มีที่เราจะพออ่ะ
เฮ้ยอย่านะ โอ้ยนี่ อ่ะขึ้นมือเราไม่บอกด้วย ตีไปเลยก็ได้ตีแวนนี่แหละ
มิด
ทิกเกอร์ ฮีน
มีไม่ได้
จบ
เกือบ
น่าจะปล่อยกว่ากู
อาจารย์ อ่านดรอเฮ้ย
ทำไม
อะไรกันเลย
เชี่ยไม่มีจริงด้วย
ตายเฉยเลย
เฮ้ย
ขอลุ้มหนึ่ง
บายอ่ะ เชี่ย
แกละ อย่าอยู่บนโลกนี้เลยดีกว่าไม่ใช่ละ
นะครับมึง
เอ้ยมันกี่ใบวะ
8พูดงั้นแหละ
คนที่แข็งแกร่งเขาใช้กันนี้ไง ACT กันเล็ตบัตเตอร์เคาน์เตอร์บัตทูอีเลเซอร์รีทราย
ไทยเฉยอะ
กันเล็ตต่อยหมัดลุมดินนี่เฮียรู้จักเปล่า9,000แมน
9,000
เออไม่ใช่อะไรสะทุนสะทุนล่าอะไรสาระ
ป่ะ ไม่มีวะ
11,000วัน
11,000 11,000กูปล่อยกะ
First check second check บอก
ได้ไหมคิดที่เขา5,000
มึงกี่ใบวะ
เนี่ย
เตือน16,000
16,000
รับแดมเยอะๆรับแดมเยอะๆเดี๋ยวไม่เจ็บ
ผ่านก็ได้
จบเทิร์น
มาเดินจั่ว เอาไล่
อืม
คอสกิล
อืม
คาร์บาส เสือหน้าเหมือน เอาได้สุดเลย ขึ้นมือ โอ้ยมือกูเหี้ย
มือกูเหลือ3ใบจั่วกันเหล็กเลยเหี้ย กูว่าไอ้ตัวนั้นไม่เลือกกูอะเลสแดน
แม่งเอ้ย
ใส่เท่ากันกันเหล็กขึ้นคิดว่าไงวะ
เดี๋ยว
อุ้ยเปิดเบรก2ใบเลย น่ากลัวจัง
เอ้าแวน
วันเดียว
ไม่ก็ได้เนี่ยทีเนี้ย
เกลียดทุนเลยปล่อยไปเถอะ
ตีแวน
โนกาดเข้าเลย
ทิก กินก็ พลังแวน ไม่มีแล้ว
ดัมเมจ ดัมเมจโอ้โหกันเหล็ก
ลิมิตเบรกสแตนแดกไป3
เออ
เอามาไล่
อืม
วงหมื่น
อืม
แอทแทก
ปล่อย
ทิกเกอร์ นิวทิกเกอร์ไม่ได้ จะขั้นเช็ค
ดัมบอดเลสเด
ไม่โมคีวะจบ
สแตนดรอดวงมันเข้าข้างกูอยู่ไง
เฮ้ย
ฮะว่าดวงมันเข้าข้างกูอยู่ไง
ไม่น่าเลย
โหเฮียตีหมื่นด้วยอะ เอ๊ะขอหลุมหนึ่ง
นี่ละ
หมื่นหนึ่งวัน
หนึ่งคีย์ใช่ปะ
ทีเดียวถ้าได้คีย์ก็เรียบร้อยซีไง
ปล่อยไป
เช็คฮีนนี่ลูก ฮีนพลัง
เหี้ยนะ
ฮีนพลังข้างนี้
ได้ไหมดอริกเกอร์พลังแวน
ไอสัตว์ตีไม่เข้าอีกทีเลย
จบการหนึ่งใบ
จบเทิร์นตีไม่เข้าแล้ว
เทิร์นจั่ว ไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
อะไร
เฮ้ยอภิษวะ
ไม่มีนี่อุ้ยสัตว์บิน ไม่มีนี่
เออ
ใช้นี่ก็ได้ลีเจน
เออ
1 2 3 4เอาสี อ่าฮะ สีกันโดเมน
แม่งโดนซิเมแล้วกูแม่งกูโดนตีลูกมา3รอบแล้วเนี่ย กันเหล็กกูบอกไอ้เหี้ยเจ็บจุกเหลือเกิน
โดนแล้วว่า
แต่แรสแดนอะไรเหี้ยทำไมมันกันเหล็กวะ
พันว่า2ใช่ไหม อุ้ยเปลืองจังเลย
กิน3เหมือนกัน
กิน 3ด้วยหาก่อน คอมาตี
โอ้ยเหี้ยตัวคอมันน่ารักจังเลย
อยู่แล้ว คอมาตี
เคาน์เตอร์บาร์เปล่า
ไม่เขา
หลาบจำไอ้เหี้ย
เก็บแล้วจำกูอะ คอ นั่นแหละไม่มีแล้วแหละอ่ะตีข้าง
สกิลตีบายหนึ่ง
กูลืมว่ะ
ปล่อยตายไปเหี้ย
อ๋อปล่อยใช่ปะ
เออมันตายแล้ว
มัน6วัน เขาหมื่นเดียว
การมึน
อ้าวแวนตี
โนการ
ทิกเกอร์ นิว
หินอีกแก เฮียมึงหินจะ3รอบละ
นั่นน่ะสิ
เออ
พลังแวนอีกหนึ่งใบดรอทิกเกอร์พลังแวนบวกไปหมื่น
เดิม
จั่วการ์ดหนึ่งใบ สกิลแวน คาราบาสอง รับประกันสาม
ไม่ตายแล้ว
ลูกมาตีสิ
เออ
ตี
เข้า
ตีก็ คิติคอล
อ่าฮะ
คิติคอล
ตาย
สวยเวลาจะมุมมันก็โม้เหลือเกิน
เออเวลามึงจะโม้ก็โม้เหลือเกิน <laughs> ไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้รีไทายกันเล็กกูจะเป็นตัวเบื้อกตัวหนึ่ง
ใช่ ทำไมตอนแรกกูแพ้วะกูไม่เข้าใจวะ
ฮะ
ทำไมตอนแรกกูแพ้วะ
มึงวางบอร์ดเนี่ย
อ๋อ
มึงกินไม่หมดมึงเหลือบอร์ดให้กันเล็ตรีไทายไงรีไทายมันก็เลยไอตัวกันเล็ตมันติด
อ๋อ เก็ตละ
โอเคนะคลิปของนารุคามิและสแดนกับไออีเลเซอร์เดี๋ยวผมเรียกเลสแดนไม่ได้กูไม่เล่นเลสแดนเลย <laughs> กูเล่นแต่ไอตัวของกันเล็ตอ่ะกันไอ
นั่น กาเลสบัสเตอร์
กันเลตบัตเตอร์อีเลเซอร์กันเลตบัตเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับตัวของไอตัวนี้
ก็สูสี
เลจิฟองสูสีนะครับ มันแล้วแต่ดวงอ่ะถ้าตัวของเลจจิ้งอ่ะมันกินหมดอ่ะไอกันเลตมันจะใช้เทคไม่ได้ครับ มันไม่มีอะไรให้รีไทายมันติดไม่ติดเทคไม่ติด
Yes อืมใช่
ไอส่วนพวกอัศนีข้างเอามาช่วยรีไทายในต้นเกมนะครับแบบถ้าอัศนีข้าง3ก็เสียบรีไทายบวกให้กันเลตรัวๆอย่างเงี้ย มันเล่นได้กับบางแคนอ่ะนะลูก
นั่นแหละ
เออ แต่ถ้าเป็นแผ่นใหม่นี่ชาโดว์ไม่เหลือหลุมไม่เฮียกูบอกเลย
กลัวนะ ไม่ไหวรัวเลย
อันนี้เป็นแค่เป็นอีเลเซอร์นะครับโอเคสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเรโทรคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อืม